โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้ ก็อยู่ใน LINE-เกมส์เศรษฐี วันนี้เราจะมาสุ่มให้กับ ID ไก่ของเรานะ อีเวนต์ในวันนี้ มีชื่อว่า ตัว อีโวเลเวนเทียน <coughs> ติดตั้งหนามน้ำแข็ง หลังเลือกทอยเต่าหน้าหลัง และเลือกย้ายภายในระยะที่ทอยเต่า สร้างร่างเงา สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้าม ย้ายไปร่างเงาเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม โอ้ ตัวตีบอสเลยนะทุกคนตัวนี้ เกมแม่งหักหลังที่ผาย เรามาดูเปอร์เซ็นต์กันนะ อีเวนท์ที่แล้วใครไม่ได้ทำไพ่ กระต่ายนี่ เสียดายนะ แต่ผมจะทำเอาไว้ให้กับไอดีไก่ จะเอาไว้ปั้นไว้ตีบอส โอเค เรามาดูกัน เปอร์เซ็นต์ของมัน เมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเอง เมื่อจบ turn ของฉัน 70% ติดตั้งหนามน้ำแข็ง เยอะเนี่ย ทอยเต่า 75 เลือกทอยหน้าทอยหลัง โอ้ เยอะเยอะ แล้วก็ หลังจากนั้น 100% ย้ายทันทีในระยะที่ทอย ก็เป็นวาร์ปของมีเมียนอ่ะทุกคน 75% แล้วก็ 100% ย้ายภายใน ระยะที่เต่าทำนะ อ๋อ ก็คือ 75 เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลือกย้ายได้ เหมือนมีเมียนเลย แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 85 สร้างเงา แล้วก็ 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม โอกาส 70% ย้ายไปยังร่างเงาของฉันแบบสุ่มทันที อ๋อ ก็เปอร์เซ็นต์เยอะนะ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับตีบอสมากเลย ไม่รู้ว่าจะมาล้มเกลด้าได้ไหม แต่เท่าที่อ่านความสามารถนี่ หลากหลาย น่าจะ ต้องรอดูว่ามันจะโหดกว่าเกลด้าไหม แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะโหดกว่านะ อะไรมันเยอะกว่าหมดเลย โอเค เราจะมาลองสุ่มกัน อันนี้เป็น ID ไก่นะทุกคน เพชรมีอยู่ที่ 9,600 เรามาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ออกจะเป็นไง โอเค เราจะสุ่มแบบเมกาแจ็คพอต S โอกาสออก 0.010% มอนเตอร์ใจร้าย A บวก A บวกโอกาสออก 4.1150% นะ ยาสีฟ้า A ธรรมดา โอกาสออก 5% น้ำยาสีเหลือง A 10% โอเค โดดมากเลยนะ ระหว่างสุ่มแจ็คพอตธรรมดากับ เมกาแจ็คพอตผมว่าสุ่มเมกาดีกว่า เพราะ A บวกที่จะได้ 4% อันนี้มันไม่ถึง 1% เลยของธรรมดา งั้นก็สุ่ม เมกาแจ็คพอตดีกว่า เอามาเริ่มกันเลย 9,690 จะปิดเท่าไหร่ จะปิดไหม มาดู เอาเงิน โอ้โห โอ้โห หนึ่งนะ เหลือติ่งอยู่40สุ่มอันนี้ก่อน โอเค เมกาแจ็คพอตก็เป็น อีเวนท์ที่ ปิดยากอยู่เหมือนกันนะ แล้วแต่ดวงว่าเราจะปิดเท่าไหร่ มาแล้ว1อันนะ เราต้องใช้ A บวกทั้งหมด10อัน ตอนนี้ขาด9อยากได้ใบนี้ด้วย ซ้าย กลาง ขวา โอเค ลูกบาศก์หมดนะ ขอเติมลูกบาศก์แป๊บหนึ่ง น่าจะยังไม่ได้ โอเค ซ้าย ซ้ายอีกรอบ โอ้โห โอ้โห ปากกาย1,001ซ้าย กลาง กลาง ขาด9ใบเว้ย มาอีกหน่อย มาอีกหน่อย โอ้โห ถ้าได้ S บวกเลยก็ดีนะ ยา ลูกบาศก์เพชรไม่เอา เดี๋ยวไปใส่กันแล้วกัน ยังไงก็ได้แล้ว โอเค 8 อันนะทุกคน ตรงกลางออกดีมัน โอ้โห เฮียเอ็ดบวก ล่อพี่เขา ขวาป่ะ70เพชร50เพชร ถ้าจะทำอีเวนต์นี้เพชรที่แนะนำเลยนะทุกคนควร มี 14,000 ถึง 15,000 ขึ้น แต่อันนี้เราก็มาลองลุ้นดู มันก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเผื่อจะปิด เรามีเพชรน้อยเราก็ทำใจไว้ด้วย <laughs> ไม่เอาเงินอ่ะ เหลืออีก7ใบ อีก7ใบก็อีก 6,000 ใบละ1,000ได้ไหม ซ้าย น้ำยาสีฟ้า โอ้โห ตามนะไม่มาเว้ย เพื่อโอกาสมันจะออกเบิ้ล อัญมณีประกายผลึกอีกแล้ว ยาสีฟ้า โอ้โห ครั้งนี้ออกซ้ายนะ โอเค เรามาเปิดอันนี้ก่อน S เลยไหม ขอ S เลยก็ได้ โอ้โห โอเค เรามาสุ่มมันต่อ หู 3,000 เพชร เหลือ6ใบ เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล ตรงกลาง กลางกับซ้ายนะที่เห็นออกมา แม่งชอบสับขาหลอกอีเวนต์นี้ กลาง ไม่มา โอ้โห เงินนี่เป็นอะไรที่หยาบมากนะ โอเค เหลือกี่ใบวะเมื่อกี้ น่าจะอีก6ใบนะ
ห้า อ่า
เดี๋ยวออกไปดูกัน ออกไปดูกันนะทุกคน โอเค เรามาครึ่งหนึ่งแล้ว เราเหลือเพชรอยู่ 4,500 ขาดอีก5ใบเองทุกคน โอ้โห ไม่ต้องห่วง ขยะเต็มนี่แน่ๆ เต็มของขวัญ โอเค ขอปิดเถอะ ซ้าย โอ้โห กาย ซ้าย ซ้าย ตรงกลาง อุ้ยถ้าได้ ไอตัวเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ S บวก จำชื่อไม่ได้ แต่มันเป็นตัววิก ถ้าได้ตัวนั้นก็ดี จะเอาไว้ให้เก็บกุญแจตัวไก่
ไอริน
ใช่ ไอริน อีโวไอริน 70เพชร ลูกบาศก์เพชร อีก5ใบเอง โอ้โห ซ้าย ขวา กลาง เธอเอาอันไหนดี
ซ้าย เอา
โอ้เอา
ก็บอกว่าซ้าย
ฟังผิด
ไม่ซ้ายก็ขวา
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ ถือเป็นเรื่องเลยผิดแผน เปิดให้หน่อยดิเธอ
เออ ไหน
S มา ไม่มาเลยมาหน่อยเว้ย เอาไหน เผยๆไม่เอา
กลาง
อะไร
กลาง
อะไร
ขวา
น้ำยาฟ้า
เอาเลย
น้ำยาบนปากปะวะ น้ำยาเหลือง
3,000
น้ำยาฟ้าก็ยังไม่ครบนะ ครึ่งเหมือนเท่ากันเลย เฮ้ย มาหน่อย กลาง ซ้าย เอาแล้วล็อกแล้วเหรอ น้ำยาเหลือง เอาอะไรดี
อ่ะ
เอาใส่ฝั่งไหนดี
กลาง
ซ้ายแล้วกันโอ้โห เงินลั่นลั่น
มันไม่มา
มันล็อกแล้ววะ ล็อกแล้วนะ <laughs> อย่าล็อก เฮ้ยไม้เห็นหน่อยเฮ้ย น้ำยาฟ้า น้ำยาฟ้าไม่เป็นไรหาที่หลังได้ ได้สุ่มต่อไหมเอ่ย ได้แพ็กแจกไหม เห็นละคันมือ <laughs> บอกไก่ผลึก เหลือ 2,000 ขาด5ใบอ่ะ 2,000 เมื่อกี้ไม่ออกเลยนะ 2,500 ด้วย โอ้โหหยาบ ไหนลองสุ่มทีละสิบสักนิดนึงดิ อ้าว
เอา
อะไรเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าเมกาออกง่ายกว่านะ อะไรครับเนี่ย ลองสุ่มทีละ10สักอีก200ฮะ ขาดอีก4ใบเองนะ เฮ้ย ทุกคน ผมปามาดเอาไว้ว่าเมกาออกดีกว่า แต่10ออกมา2อันแล้วว่ะ เฮ้ย ขาดอีก3ใบ มาเป็น S บวกเลยก็ได้นะ ยังไม่เคยได้เลย ขอสักครั้งเลย กลาง เอาอะไรดี
กลาง
เอาอะไรดี
กลาง
เอาอะไรดี
ไม่รู้
ซ้ายขวา โอ้โห หยาบ
อ้าว
โอ้โห อุ้ย สุ่มเกินไปอีก ไม่เป็นไร ค่อยรับเพชร ขวา โอเค เหลืออีก2ใบ กลาง เอ้ย ไม่ใช่ ซ้าย โอ้โห ได้เลยกลางนะ คุมเต่าบวก6นะ น่าได้ โอเค เดี๋ยวติ่ง40 เผื่อมาในนี้ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่มันก็มาว่ะ ของฟรีมาไหม โอเค กลาง ฮะ <laughs> พูดกลางอะไร โอเค สุ่มต่อนะทุกคน อุ้ย 300 เพชร <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ได้ต่อลมหายใจ ขาดอีกกี่ใบนะ 2ใบปะ
ใช่
โอเค ขาด2ใบ โอ้โห น้ำยาฟ้าก็ขาดอยู่ด้วย น้ำยาขาด 4นะ มา ต่อ ไม่เอาน้ำยาเหลืองแล้วพอ โอเค ขาดใบเดียวทุกคน ไปทีละ10สัก100โอ้โห มันชอบออกขวานะเนี่ย ไอ้ซ้ายนะเนี่ย ไหน ลองจี้ดิ จี้ดิ ออกมา ออกมา กลางแม่งเลย โอ้โห อุตส่าห์ เมื่อกี้อุตส่าห์จี้ ดวงเนาะดวง กลาง ปิดแล้วนะทุกคน แต่เรายังขาดน้ำยาฟ้าอีก4อัน เราจะมาสุ่มต่อหาน้ำยาฟ้า เดี๋ยวสุ่มอันนี้สัก100โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปรับเพชรที่ได้ทั้งหมดมาก่อน โหเยอะน่าดู เฮ้ยเฮ้ยค้างมาเนี่ย อวยอยู่นะทุกคนแรก อวยอยู่นะหลังๆเริ่มอวยนะโอเคได้เพิ่มอีก 1,200 นะทุกคน ขาด ไม่ได้ขาด A แล้วไม่ได้ขาด A บวกแล้วนะ A บวกครบแล้วขาด A นี่น้ำยาสีฟ้าตัวปัญหา โอเคทิ้งไปก่อนทีหนึ่ง น้ำยาสีฟ้าเลทออกดูแป๊บหนึ่งนะ เมกาโอกาส 5% สุ่มแจ็คพอตธรรมดาโอกาสได้ 1% สุ่มในเมกาดูก่อน น้ำยาเหลืองไม่เอาฟ้า S มาก็ได้นะ <laughs> 10 5ลอง100สุ่มทีละ10 100ขวาไอ้ซ้าย มาไหมโอ้โห น้ำยามาหน่อย ขาดเซียนเองน้ำยา โอ้โห น้ำยาโอ้โหไม่ใช่น้ำยาเหลือง ตรงกลาง เฮ้ย มันน่าจะล็อกสีฟ้าผมนะทุกคน จี้จี้ ไม่มาเว้ย เหลืออีก600ไม่เอาโหเหลือง ลองสลับกันบ้าง 1,200จะไม่มาเลยเหรอฟ้า ถามจริง หนีการจับกุม ไอชิบหาย ฟ้ายังไม่ได้เพิ่มมาสักอันเลยทุกคน หยาบแล้วหยาบแล้ว ฟ้า เหลืองแมว ฟ้า โอ้โห ล็อกอะไรขนาดนั้น ฟ้าเว้ยฟ้า มายันนี่ มายัน10เหลืองเอ้ย อือหือ โอเคทุกคน ก็เหมือนกับว่าเราปิดไปแล้วครึ่งตัวนะ เหลืออีก4อันเนี่ย เดี๋ยวลองซื้อนี้ก่อน ฟ้า โอเค เหลืออีก3อัน ดูแพ็คไหนน่าสนใจไหม อะไรเนี่ย อ๋อ ร้านค้าพิเศษ จะได้อันนี้ อ๋อ ได้โบนัสอีก300อีก โอเค น่าจะดีนะนี่ 35 บาทเอง น่าจะหมดแล้วนะ เพชร เอ้ย หมดแล้วก็ไม่ต้องค้างก็ได้ เอามีอ่ะนะ เงินหนอ ค้าง เฮ้ย หมุนอะไรนานขนาดนั้นเพื่อน เอ้ย ฮัลโหล หมุนนานขนาดนี้ โห ให้มา10เพชรหมุนตั้งนาน สักหน่อย โอเคทุกคนก็ 9,000 เท่าไหร่นะ น่าจะ 9,600 นะทุกคน ได้ A บวกมาครบแล้ว ขาดน้ำยาสีฟ้า3 ก็เหมือนกับว่าเหมือนจะปิดเว้นไปแล้วล่ะ ก็เหมือนกับปิดเว้นละ ของหายากออกมา ครบแล้ว เหลืออันนี้นะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวจะไปเติมสุ่มปิดเอาเอง ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดช่อง แล้วกดกระดิ่งเนี่ยนะทุกคน บ๊ายบาย